ไปดูผลงานของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกันบ้างนะครับ สามารถจับกุมชาวจีนเชื้อสายอุยกูร์ที่นับถือศาสนาอิสลามที่ร่วมก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ประเทศจีนเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนและบาดเจ็บอีกกว่า สองพัน คนครับ โดยผู้ต้องหาที่ได้รับได้ถูกจับกุมในวันนี้นะครับก็คือนายนุสมูฮัมชาวจีนมุสลิม ผู้ต้องหาก่อเหตุรุนแรงที่มณฑลซินเจียงประเทศจีนเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนและบาดเจ็บกว่า สองพัน คน ก็ได้ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกุมได้ภายในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง หลังสืบทราบว่านายนุสนั้นหลบหนีเข้ามากบดานในประเทศไทยผ่านทางด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย อย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนั้นสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งทางชนชาติระหว่างชาวอุยกูร์และก็ชาวจีนฮั่น โดยการก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยมีชาวจีนมุสลิมร่วมก่อเหตุด้วย ยี่สิบ คน ก่อนจะหลบหนีเข้าประเทศลาวและกัมพูชา สิบห้า คน ซึ่งทั้งหมดนั้นถูกจับกุมได้แล้วก่อนหน้านี้ ส่วนอีก ห้า คนก็หลบหนีเข้าประเทศไทยนะครับ ก็พบว่ามีผู้ต้องหา สอง ใน ห้า ทำการปลอมแปลงพาสปอร์ต และหลบหนีต่อไปยังประเทศตุรกี แต่ถูกจับกุมได้แล้วเช่นกัน ส่วนอีก สอง คนนั้นหลบหนีไปมาเลเซีย หนึ่งในนั้นก็มีหัวหน้ากลุ่มรวมอยู่ด้วย ทั้งนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็จะส่งนายนุสมูฮัมกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนต่อไปครับ